สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ Nissan Navara รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถกระบะที่ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อความแข็งแกร่งและทันสมัยยิ่งขึ้น พร้อมทั้งข้อมูลราคาจำหน่ายในประเทศไทย Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับการออกแบบภายนอกที่ทันสมัยและดุดัน กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ใหญ่ขึ้น ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector Quad Eye และไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ที่เพิ่มความหรูหรารุ่น Pro สี่ เอ็กซ์ และ Pro สอง เอ็กซ์ ยังเสริมความสปอร์ตด้วยโทนสีดำที่กระจังหน้า มือจับประตูและแร็คหลังคาล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วหุ้มด้วยยางแบบ All Terrain พร้อม accent สีส้มแดงที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสีแมกมาของภูเขาไฟ เสริมความโดดเด่นด้วยโลโก้นิสสันสีส้มแดงกับพื้นหลังสีดำ ภายในห้องโดยสารของ Navara สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงเพื่อความสะดวกสบายและทันสมัย แผงคอนโซลหน้าและคอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่ให้มีสไตล์พรีเมียมและสปอร์ตมากขึ้น ติดตั้งระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ สอง โซนหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วพร้อมระบบ Nissan Connect ที่รองรับ Apple CarPlay Wireless และ Android Auto ยู เอส บี มีช่องชาร์จไฟทั้งแบบ ยู เอส บี เอ และ ยู เอส บี ซี รุ่น Pro สี่ เอ็กซ์ และ Pro สอง เอ็กซ์ ยังมาพร้อมเบาะนั่งผู้ขับขี่ปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางเบาะนั่งตอนหน้าแบบ Zero Gravity ช่วยลดความเมื่อยล้าขณะขับทางไกล หุ้มด้วยวัสดุโคโมดัวที่ลดการสะสมความร้อน Navara สองพันยี่สิบห้า ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลรหัส วาย เอส สองสาม ดี ดี ที ที ขนาด สองจุดสาม ลิตรทวินเทอร์โบให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าและแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดพร้อมโหมดแมนนวลรองรับน้ำมันดีเซลทุกประเภท บี เจ็ด บี สิบ และ บี ยี่สิบ และผ่านมาตรฐานการปล่อยไอเสียยูโร ห้า นอกจากนี้ยังมีเครื่องยนต์ดีเซลรหัส วาย เอส สองสาม ดี ดี ที ขนาด สองจุดสาม ลิตรเทอร์โบแปรผันให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า และแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสาม นิวตันเมตร สำหรับรุ่นที่ใช้เกียร์ธรรมดา หก สปีด Navara สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยขั้นสูงภายใต้แนวคิดนิสสัน สามร้อยหกสิบ องศา Safety Shield ประกอบด้วยเทคโนโลยีเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนอัจฉริยะ Intelligent Forward Collision Warning ไอ เอฟ ซี ดับเบิลยู เทคโนโลยีช่วยเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะ Intelligent Emergency Braking ไอ อี บี เทคโนโลยีเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทาง Lane Departure Warning แอล ดี ดับเบิลยู เทคโนโลยีช่วยควบคุมรถเมื่อออกนอกช่องทางอัจฉริยะ Intelligent Lane Intervention ไอ แอล ไอ เทคโนโลยีเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Warning บี เอส ดับเบิลยู เทคโนโลยีป้องกันการชนจากจุดอับสายตาอัจฉริยะ Intelligent Blind Spot Intervention ไอ บี เอส ไอ เทคโนโลยีตรวจจับวัตถุด้านหลังรถขณะถอย Rear Cross Traffic Alert อาร์ ซี ที เอ และเทคโนโลยีเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ High Beam Assist เอช บี เอ นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัย เจ็ด จุดระบบป้องกันการลื่นไถลระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวเทคโนโลยีออกตัวบนทางลาดชันเทคโนโลยีควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน และเทคโนโลยีเตือนเมื่อเมื่อยล้าขณะขับขี่ Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า มีรุ่นย่อยและราคาจำหน่ายดังนี้ Single Cab เอส แอล หก เอ็ม ที ราคา หกแสนห้าพัน บาท ซี ดับเบิลยู ดี เอส แอล หก เอ็ม ที ราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท King Cab เอส แอล หก เอ็ม ที ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อี หก เอ็ม ที ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Calibre อี หก เอ็ม ที ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท Calibre อี เจ็ด เอ ที ราคา แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาท Calibre อี เจ็ด เอ ที Black Edition ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท Double Cab Calibre อี หก เอ็ม ที ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท Calibre อี เจ็ด เอ ที ราคา เก้าแสนเก้าพัน บาท Calibre อี เจ็ด เอ ที Black Edition ราคา เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท ซี ดับเบิลยู ดี วี แอล เจ็ด เอ ที ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท พี อาร์ โอ สอง เอ็กซ์ เจ็ด เอ ที ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท Pro ลบ สี่ เอ็กซ์ เจ็ด เอ ที ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่มีดีไซน์ดุดัน สมรรถนะเยี่ยมและเทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำสมัย Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า นับเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่าง